กลับเข้าสู่ตัวจริงสนามข่าวนะครับพาผู้ชมไปดูอีกหนึ่งปัญหาของคนกรุงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อาศัยอยู่ใจกลางเมืองอย่างย่านอาโศกทองหล่อเอกมัยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์การสร้างตึกสูงที่ไปกระทบกับเรื่องของคนที่พักอาศัยอยู่ในชุมชนใจกลางเมืองนี่แหละนะครับ ซึ่งล่าสุดนะคะชาวชุมชนสุขวิท61รวมถึงสุขวิท53ได้มาร้องเรียนกับตัวทีงสนามข่าวของเรานี่ละค่ะว่าเกิดปัญหาใหญ่เกิดความกังวลครั้งใหญ่ในชีวิตเลยนะคะหลังจากที่อยู่อาศัยกันมาตลอด20-30ปีมานี้ก็คือการเตรียมการสร้างโครงการขนาดใหญ่คือคอนโดสูงถึง43ชั้นใจกลางซอยระหว่างซอยสุขวิท61กับซอยเอกมัยซอยหน,นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ผ่านการทําประชาพ,พิจารณ์รวมถึงการทำเอเเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็คาดการนะคะว่าอีกในมิช้านี้ตึกสูงก็จะอยู่ใจกลางอยู่ข้างบ้านกับชาวชุมชนซึ่งเรื่องนี้เองนะคะที่ฉันได้ลงพื้นที่ไปก็พบว่ามีการซิกแซกในการทำประชาพ,พิจารณ์ด้วยวิธีการซิกแซกจะเป็นอย่างไรลงสนามข่าวพร้อมกันค่ะ ไม่พอใจคือมันไม่ถูกกฎหมายตามกฎหมายมันไม่ควรที่จะสร้างตึกสูงกว่า8ชั้นได้อาคารจอดรถที่มีรถจอดจำนวนมากขนาดนี้แล้วถ้าเกิดอัคคีภัยขึ้นมาเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะดับเพลิงยังไงในเมื่อเซ็ตแบคลอบรอบข้างนแค่3เมตรเองอาคารที่ผิดกฎหมายชัดเจนโดนสารตัดสินเรียบร้อยแล้วทุกวันนี้จัดการอะไรเขาได้บ้าง ชาวชุมชนสุขุมวิท61รวมตัวร้องเรียนกับตัวจริงสนามข่าวถึงการคัดค้านการก่อสร้างคอนโดสูงกว่า43ชั้นใจกลางระหว่างซอยสุขุมวิท61กับซอยเอกมัย1หลังจากทราบว่าคณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมด้านอาคารการจัดสรรที่ดินและบริการชุมชนกรุงเทพมหานครหรือคอชกอให้ความเห็นชอบรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการอิมเพรสชั่นเอกมยัย เมื่อวันที่15กุมภาพันธ์ปีก่อนทั้งที่ชาวบ้านรวมตัวกันคัดค้านตลอดมาสุขุมวิท61เคยเป็นชุมชนตัวอย่างอยู่กันมาจากรุ่นสู่รุ่นวันนี้จะมีตึกสูงรา้ฟ้าจำนวน3อาคารถ้าอาคารสูง25ชั้น43ชั้นและคารจอดรถอีก15ชั้นบนเนื้อที่กว่า3ไร่ ของบริษัทเ AH J เอเอกมัยจำกัดจะมาตั้งตรังงานจึงทำให้ชาวบ้านกังวลว่าการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์มูลค่ามหาศาลนี้จะสร้างมลพิษต่างๆมากมายรวมถึงปัญหาการจราจรที่นับวันยิ่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมมันน่าจะมีมากมายเลยถ้าเกิดคุณอยู่ตรงนี้บ้านคุณอยู่อย่างนี้มันสูงขึ้นมาไม่รู้กี่สิบเท่านี่ขนาดสึกที่เห็นตรงนี้นะคะ8ชั้นเนี่ย มันก็รู้สึกว่าใหญ่กว่าบ้านเล็กบ้านน้อยเยอะแล้วนะคะแต่ถ้าขึ้นมา40กว่าชั้นเนี่ยมันคือ5เท่าของตึกที่สูงที่สุดในซอยเราแล้วเนี่ยถ้ามีอะไรตกลงมาแค่แก้วใบเดียวก็อันตรายละอย่าว่าแต่นั่งล้านหล่นลงมาเลยซึ่งมันเพิ่งเกิดขึ้นกับซอยข้างๆเรามีนั่งล้านหล่นลงมาแล้วเวลาตึกสร้างเสร็จแล้วมันก็จะมีเรื่องไฟไหม้รถมันจะเข้ามาได้ไหมไฟไหม้ในเมื่อคุณจะเอารถเข้ามาในซอยเอก,กมยอีก200กว่าคัน รถก็ติดอยู่แล้วเอก,กมัยทุกคนก็รู้ใช่ไหมฮะคือปัญหาอีกอันหนึ่งคือมันไม่ใช่เป็นโครงการเดียวอันนี้แค่หนึ่งโครงการที่พูดถึงนะคะในสอยกกมัยรอบๆเราเนี่ยมีประมาณ6-7โครงการที่บางโครงการนี่กําลังขอ EIA อยู่บางโครงการเช่นโครงการนี้ผ่าน EIA ไปแล้วแต่ยังไม่ได้ใบอนุญ,ญาตก่อสร้างนะคะแต่ผ่าน EIA แล้วซึ่งเราเนี่ยสู้ใน EIA มาประมาณ3ปีคุยกันแล้วแบบ เราเข้า EA 8รอบแล้วก็คุยคุยกับโครงการไม่รู้กี่รอบนะคะว่าให้ลดความสูงถ้าคุณลดความสูงลดความแออ,อัดลดพอคุณลดปุ๊บรถยนต์ที่เข้ามาก็ลดลงด้วยคือถ้าโปรเจกต์มันลดลงมาได้บ้างเนี่ยมันก็จะลดผลกระทบกับพวกเราใช่ไหมฮะแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมเลยอีกหนึ่งความกังวลคือเมื่อเกิดอักคีภยัยทั้งในตึกสูงและกับบ้านเรือนประชาชน รถดับเพลิงจะไม่สามารถเข้ามาระงับเหตุได้ความกังวลผลก็คือว่าเรื่องความปลอดภัยถ้าเกิดว่าอาคารจอดรถที่มีรถจอดจานวนมากขนาดนี้อัดเข้าไปขนาดนี้แล้วถ้าเกิดอักขีพายาขึ้นมาเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเน,นี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะดับเพลิงยังไงในเมื่อเซตแบครอบๆข้างเนี่ยแค่สาเมตรเองแต่ว่ารถดับเพลิงขนาดใหญ่ที่ต้องใช้เนี่ยมันต้องใช้พื้นที่ของกล้งถนนแนม้แต่6เมตรหรือต้องใช้พื้นที่ในการกางถ่าเอีงมาเป็น7เมตรเพื่อที่จะขึ้นไประยะสูงๆได้ ทีนี้ถ้าเกิดเหตุกา,ก,ก,หตการณ์ไฟไหม้ขึ้นมาเราจะทํายังไงกันดีจะดับได้ไหมเขาเข้ามาตรงนี้ไม่มีทางทำได้แน่นอนก็ต้องอ้อมมาทางซอยเราแน่นอนว่าจะทําไงแล้วชีวิตของคนรอบข้างตรงนี้จะทำยังไงถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นมาตามกฎหมายการก่อสร้รางอาคารระบุเอาไว้ว่าภายในซอยที่มีขนาด10เมตรสามารถสร้างตึกสูงได้ไม่เกิน23เมตรหรือราวราวชั้น แต่โครงการนี้พบว่าอาคารสูง43ชั้นมีพื้นที่ค่อนมาทางสุขุมวิท61แต่กลับอ้างอิงกฎหมายความยาวของถนนเอกมัยซอย1มาใช้ซิกแซกจนทำให้การรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ e i a ผ่านความเห็นชอบในการดำเนินโครงการเช่นเดียวกันกับซอยสุขุมวิท53ที่ประสบปัญหาเดียวกันคือการเตรียมก่อสร้างโครงการอพเวสสวิทสุขุมวิท -53 ของบริษัท GSPS h o l d i n g จจำกัดที่เมื่มีการติดป้ายโครงการและทำประชาพิจารณ์ก็สร้างความกังวลแก่ชาวชุมชนที่นี่เหตุผลที่จะเรียนก็คือว่าอันนี้เรามีกฎพวบคุมอยู่นะฮะก็คือตัวความกว้างของซอยตามกฎกระทรวงว่าถ้าการก่อสร้างเนี่ยถ้าความกว้างของเขตทางเนี่ยไม่เกิน10เมตรเนี่ย uh huh. จริงๆก็จะสร้างได้เพียง8ชั้น uh huh. น,นก็คือเป็นตัวอย่างหรือที่ตึกที่เราผ่านมา คือได้แค่นี้แต่ว่าโครงการใหม่ที่กำลังจะขึ้นเนี่ยจะประกอบด้วยเขาจะสร้างสาสชั้นหนึ่งตึกแล้วก็มีเจ็ดชั้นอีกตึกหนึ่งสองตึกเลยครับซึ่งอันนี้ก็คือมันมันมันผิดแน่นอนอยู่แล้วประเด็นก็คือเขาใช้ช่องว่างของกฎหมายเพราะว่าซอยที่เป็นที่ตั้งโครงการอยู่เนี่ยความกว้างโดยกฎหมายเนี่ยต้องบอกความกว้างตลอดทั้งซอยนะฮะจะต้องเกิน1ิบเมตรแต่เนี่ย โดยซอยของเราเนี่ย uh huh. ปากซอยที่ติดกับถนนสุขุมวิทเนี่ย uh huh. มีความกว้างเพียง8เมตรเศษโอเคช่วงตรงกลางมันอาจจะกว้างขึ้นแต่ว่าโดยกฎเนี่ยเขาไม่ได้ uh huh. ตอนนี้วิธีการก็คือว่าโครงการเลี่ยงโดยการบอกว่าใช้เราจะใช้เส้นทางเพียงครึ่งซอยที่กว้างแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับซอยแยก uh huh. นะฮะนี่คือเป็นนี่คือเป็นการการใช้ช่องว่างทางกฎหมายที่ไม่ถูกต้องนะครับ uh huh. กังวนชั้ห้าปีนไม่ดีเลยฮะแล้วก็ย่าก็ไม่ค่อยสบายอยู่ด้วยนะพอมีเรื่องนี้เข้ามาย่าก็ย,ยกิ่งแย่ค่ะเพราะว่ามันมันมันคงแย่ที่สุดนะถ้าเป็นตึกยี่สิสาสิบชั้นนี่ก็จะสร้างตึกแปดชั้นอยู่แล้วนะคะแปดชั้นเราก็ยังพอไหวนะฮะของกระทิงแดงเนะะี่ยฮะเพราะเขาอยู่เยื่องกับเรากระถิงแดงแต่พอยี่สิบสามสิบชั้นมาลูกศิษย์ก็สามสิบกว่าชั้นด้วยกังวลว่าเข้ามาแล้วมันก็จะ ตอกมันก็นิดเดียวรถมันก็ติดอยู่แล้วค่ะแล้วเวลาจะสมมุติว่ารถพยาบาลจะออกเนะะี<ม>่ยค่ะออกเดี๋ยวนี้ก็ยังออกยากอยู่แล้วนะฮะเวลาตอนเช้าเนี่รถติดนะคะตอนนี้ถ้า้ามาสร้างอีกนะ,ะัะตายเลยะะมันก็จะติดหมู่ว้าน,นะะแล้วการติดนี่มันก็จะมีฝุ่นมีอะไรนะฮะเข้าเข้าในบ้านเราเนะะี่ยตอนขอสร้างก็จะต้องเป็นปีนะคะ คนแก่ๆที่อยู่ในนี้ก็หลายคนมีทั้งคุณปูป่คุณย่ญญาคุณตาคุณยายเยอะหนึ่งในชาวชุมชนสกุขวิท53ยังพาเราเดินสำรวจภายในบ้านพักของเธอซึ่งเป็นหลังที่ติดกันกับโครงการสร้างอาคารเธอเชื่อว่าหากการก่อสร้างเริ่มขึ้นบ้านของเธอก็จะได้รับความเสียหายอย่างแน่นอนเพราะจะต้องมีการรื้อถอนพื้นที่และขุดพืชลึกลงไปชั้นใต้ดินกฎหมาย มันไม่ควรที่จะสร้างตึกสูงกว่า8ชั้นได้ซึ่ง d e v e l o p p r r อท่านอื่นเนี่ยทั้งซอยอ่ะจะดูได้เลยว่าของเขาอ่ะจะมี8ชัน้นเขาจะสร้างขึ้นมาแค่นั้นอืมแล้วอยู่ดีๆก็จะมี d e v e l o p e r e ใหม่ที่จะขึ้นมาแล้วจะขึ้น2ตึกอีกรดดับเพลิงเขาไม่ได้คือดับเพลิงเคยพูดแล้วตอนประชุมรอบแรก แต่เพลิงมาแล้วก็มาบอกว่าเขาก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็มันมีอีกหลายอย่างเลยที่แบบจะกระทบเรื่องน้ำท่วมซอยห้าสามนี่น้ำท่วมแบบคิดว่าท่วมที่สุดในสุข,ขมุมวิทอะจะเป็นแอ่งมีเรื่องน้ำท่วมมีเรื่องรถติดอืมก็มันมีหลายเรื่องบ้านเราก็เป็น secondary อ่ะสิ่งที่โอเคก็กังวลเหมือนกันแต่ก็ทำใจอ่ะถ้าเขาลงเสาเข็มบ้านเราก็พังมน่แน,น่เรายังสำรวจภายในซอยสุขวิว53ิท53พบว่าในซอยนี้มีความกว้างของถนนไม่ต่ำกว่า10เมตรจึงไม่สามารถก่อสร้างอาคารสูงเกิน8ชั้นได้แต่โครงการกับใช้เขตถนนตัดกันระหว่างซอยสุขวิวิท53กับ55เป็นตัวกำหนด ข้กฎหมายในการขออนุญาตก่อสร้างคอนโดสูงภายในซอยนะคะระบุเอาไว้ว่าถ้าสมมติว่าจะสร้างคอนโดสูงเกิน8ชั้นหรืออาคารสูงเกิน8ชั้นจะต้องมีถนนภายในซอยเนี่ยไม่ต่ำกว่า10เมตรแต่โครงการนี้นะคะอาศัยเชื่อว่าหัวกฎหมายระบุเอาไว้นะคะว่ากลางซอยสุวิทย์53ซึ่งก็มีกำแพงจลดจากฝั่งซ้ายมาถึงฝั่งขวาเนี่ยเกินกว่า10เมตรแต่สภาพจริงค่ะจากที่เห็นนะคะ คือครึ่งหนึ่งก็เป็นถนนสวยครึ่งหนึ่งนั้นเป็นลำรางสาธารณะซึ่งไม่สามารถที่จะใช้สัญจรไปมาได้ค่ะหลายต่อหลายครั้งที่เมื่อมีการพัฒนาในด้านอสังหาร,ริมทรัพย์สร้างตึกสูงรับฟ้าใจกลางมหานครอย่างกรุงเทพโดยเฉพาะในซอยแคบย่อมส่งผลกระทบต่อชาวบ้านในชุมชนใกล้เคียงโครงการแม้จะผ่านการทำา e EA แล้วก็ตามแต่เมื่อมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นและเจ้าของโครงการแพ้คดี ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ตามมาอย่างโครงการรื้ออาคารเอทัชเกิดขึ้นเมื่อปี2551ที่ชาวบ้านในชุมชนซอยร่วมรื้อดีหรือเพลินจิตจำนวน23รายรวมตัวยื่นฟ้องผู้ในการเขตปทุมวันผู้บริหารกทมบริษัทลาบประธานจำกัดและบริษัททับทิมทอนเจ้าของโรงแรมเอทัชว่าออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารผิดกฎหมาย ขัดต่อพรบควบคุมอาคารโดยใช้ตลับเมตรวัดเขตทางของถนนในซอยบริเวณจุดก่อสร้างอาคารพบว่าความกว้างของถนนซอยกว้างเพียง9เมตรไม่ถึง10เมตรการต่อสู้ของชาวบ้านยาวนานถึง6ปีกระทั่งปี2557ารปกคสากรองกลางมีคำสั่งให้รื้อถอนอาคารเอทั h จำนวน2อ,อาคารเนื่องจากซร้างสูงเกิน23เมตรตัวอาคารเกิน10,000ตารางเมตรไม่ชอบด้วยกฎหมาย และหนึ่งปีต่อมาสารปกครองสูงสุดยืนคำพิพากษาของสารปกครองกลางสั่งรื้อถอนถือเป็นที่สุดแต่จนถึงขณะน,นี้กลับไม่มีความคืบหน้าใดๆอีกหนึ่งคดีมหาการคือโครงการแอสตันอโศกมูลค่ากว่า6,481ล้านบาทที่สารปกครองกลางพิจารณาเพิกถอนใบรับหนังสือแจ้งความประสงค์จะก่อสร้างดัดแปลงรือถอนหรือเคลื่อนย้ายอาคาร หรือเปลี่ยนการใช้อาคารโดยไม่ยื่นคำขอรับใบอนุญาตเมื่อเดือนกรกฎาคมปีก่อนโดยศาลเห็นว่าที่ดินที่ใช้เป็นที่ตั้งของโครงการไม่มีด้านหนึ่งด้านใดของที่ดินยาวไม่น้อยกว่า12เมตรติดถนนสาธารณะที่มีเขตกว้างทางไม่น้อยกว่า18เมตรยาวต่อเนื่องกันโดยตลอดจนไปเชื่อมต่อกับถนนสาธารณะอื่นที่มีเขตกว้างทางไม่น้อยกว่า18เมตรตามที่กำหนดไว้ในพรบควบคุมอาคาร ทันที่โครงการนี้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จต้นต่อของปัญหานี้ที่ปรึกษากลุ่มคัดค้านการก่อสร้างตึกสูงในชุมชนมองว่ามักเกิดจากปัญหาหลักใหญ่ๆอยู่2ประเด็นประเด็นแรกคือเจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะกทมเพื่อประโยชน์ให้กับกลุ่มในทุนใหญ่ไฟเขียวการก่อสร้างตึกสูงทําให้เกิดปัญหาผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมส่วนอีกหนึ่งสาเหตุคือบริษัท หรือหน่วยงานที่ทำหน้าที่ดำเนินการจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA มักเป็นผู้รับจ้างว่าจ้างจากโครงการจึงทำให้ขาดความเป็นกลางและความโปร่งใสเวลามอ c ไอ้นี่เป็นเรื่องที่บอกว่าเวลาเขาพิเศษเดชันให้คุณดูเนี่ยมันเป็นภาพสามมิติไม่มีคนรู้สึกหรอกมันจะเป็นยังไงบ้างหรอคุณก็ลองเดินไปอยู่ข้างๆไอ้ตึกพวกนี้ที่มันสูงสเกลนี้เลยเนี่ย แล้วมันอยู่ข้างบ้านคุณอ่ะคุณคิดว่ามันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างไอ้เรื่องแดดลมฝนนั่น,นเจออยู่แล้วการจราจรคุณเจออยู่แล้วจะมีคนมาอยู่เพิ่มอีกกี่คนในซอยเล็กๆของคุณเพราะพูดถึงแค่เรื่องหมวดจราจรที่ผ่าน eIA มาได้เนี่ยเรื่องนี้เรื่องเดียวก็สนุกแล้วครับคุณคำนวณปริมาณการจราจรที่เพิ่มขึ้นมาผ่านเกณฑ์ได้ยังไงมันมีเกณฑ์อยู่นะแต่ทำไมทุกที่ผ่านเกณฑ์หมด เอกไม้เนี่ยเขาเขาคำนวณออกมาเลยเอกไม้รถติดแทบจะน,นิ่งสนิทตลอดซอยเกือบทั้งวันคูณเพิ่มมาอีกพันคันผ่านเกณฑ์ว่ะนั่นนั่นถึงเป็นที่มาถึงว่าทําไมคนถึงด่า e อ a อกันเยอะมากทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่พูดถึงสิ่งแวดล้อมที่ควรจะเป็นฝ่ายของประชาชนปกป้องประชาชนแต่ปรากฏไม่ใช่เลย ไอ้นี่เหมือนเป็นด่านด่านอะไรก็ไม่รู้ชาวบ้านด่ากันเละเทะหมดเพราะคุณไม่ได้ช่วยเขาเลยในเรื่องผลกระทบที่จะเกิดคุณช่วยแค่ว่าจะมีมาตรการป้องกันผลกระทบเป็นข้อเป็นตัวหนังสือ,อยังไงแถมว่ามาตรการเหล่านี้เวลาก่อกสร้างขึ้นจริงไม่ได้ถูกบงังคับใช้ด้วยเพียงแค่ว่าคุณทำมันให้ถูกกฎหมายตรงตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย กระทบต่อคนและสิ่งแวดล้อมโดยรอบให้มากที่สุดปัญหาพวกนี้จะไม่เกิดเลยแต่ความโลภในการที่ต้องการได้มาซึ่งการเพิ่มปริมาณความสูงพื้นที่ขายนี่คือที่มาของปัญหาทั้งหมดหรือเปล่าโดยโดยมันต้องมีตัวช่วยไงถ้าไม่มีตัวช่วยเขาทําไม่ได้ไอนั้นเป็นที่มา EAA เป็นแค่ตัวประกอบที่ควรมีหัวใจในการทํางานใช้หัวใจ ย่าใช,ชาวชุมชนคนเมืองจึงตั้งคำถ,ถามถึงรัฐบาลโดยเฉพาะผู้ว่ากรุงเทพมหาคนครคนใหม่ว่าจะดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างไรจะสามารถแก้ไขปัญหาอย่างที่หาเสียงไว้หรือไม่ เรื่องของการพัฒนาโครงการอะไรเหล่านี้เนี่ยนะครับแน่นอนก็อยากจะให้เดินหน้าพัฒนาไปแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ต้องไปดูว่ามันจะไปกระทบกับคนที่เขาอาศัยอยู่โดมด้วยหรือเปล่าและดูเหมือนว่าโครงการอิมเพรชั่นเอกไมยนะคะตอนนี้ก็มีการชะลอโครงการแล้วเพราะดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเรื่องทางการเงินการลงทุนด้วยใช่ครับทั้งหมดนี้นะครับคือตัวจริงสนามข่าวนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของพวกเราสองคนนะครับย้อนหลังได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง u t u b e นะครับชื่อเดียวกันเลยตัวจริงสนามข่าวแล้วก็ มาเจอกับตัวจริงสนามข่าวได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งช่วงนี้เรา2คนพร้อมทีมงานลาไปเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ